สวัสดีเพื่อนๆขับรถบรรทุกทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ถนนกาญจนาภิเษกครับ รถบรรทุก ต้องชิดซ้าย เข้าไว้นะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วง เลี้ยวซ้ายไปปทุมธานี แล้วก็สะพานข้างบนนี่คือ จะวนขึ้นไปอำเภอเสนานะครับ มาถึงช่วงนี้ต้องชิดซ้ายไว้นะครับรถบรรทุกเพราะว่าสะพานลอยข้างหน้านู้นนะครับ มันจะมีกล้องตรวจจับความเร็ว แล้วก็จับรถบรรทุกที่ไม่ชิดซ้าย อันนี้เป็นทางแยกมาจาก ปทุมธานีนะครับไอทางนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ารถที่ออกมา เขาไม่มองรถทางหลักครับ อันนี้คือกล้องนะฮะ ระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยไอตัวนี้นี่แหละ ที่จับรถบรรทุกไม่ชิดซ้ายนะครับ ทางขนานก็มีนะครับ ทางคู่ขนานก็มี เลยสะพานลอยมามันก็จะมีร้านข้าวร้านยางอยู่ข้างทางนะเพื่อนๆจะมีรถจอดลักษณะแบบเนี้ยมันจะคล่อมเลนอยู่ ถนนมีทั้งหมด3เลนนะครับ แต่ว่ามันวิ่งจริงแล้วได้2เลน2เลนครึ่งเนาะ ถ้าจะวิ่งชิดซ้ายนี่มันก็ต้องคล่อมเลนมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องวิ่งเลนที่2เนี่ยพอรถเขาจอดแบบนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม